สวัสดีครับ ผม Mazutsu นะครับ เป็นผู้เล่นสายดาบคู่จาก Flying Sword House และเป็นสมาชิกของกิลด์ Black Wolf นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับเพื่อนของระบบ iOS หลายคนคงจะเจอกับปัญหานี้ ก็คือมันขึ้นว่ามีคนแอดเพื่อนมา แต่พอเรากดเข้าไปดูแล้วมันรับไม่ได้ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ามันแก้ยังไง อย่างแรกเลยก็คือเราพับหน้าจอเกมก่อนนะครับ อ่า พับหน้าจอเสร็จแล้วเราก็เลื่อนไปที่การตั้งค่า มือถือที่ผมใช้มันเป็น iPhone นะครับ ใครเข้าตั้งค่ามาแล้วไม่เหมือนกับของผมก็ลองหาตัวแอปพลิเคชันเกมก่อน เสร็จแล้วเราติ๊กเข้าไปไปเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นเราก็ลองเข้าเกมอีกรอบนะครับ พอเราเข้าเกมมามันจะโหลดช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไปปรับภาษาเป็นอังกฤษ เครื่องมันก็กำลังจะเปลี่ยนข้อมูลเกมให้เป็นภาษาอังกฤษ โอเค ตอนนี้เราเข้าเกมมาได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารับเพื่อนได้หรือยัง ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เรารับเพื่อนได้แล้ว แต่ต่อให้รับเพื่อนได้ ถ้าเราเปลี่ยนกลับเป็นภาษาไทย มันก็รับแอดไม่ได้เหมือนเดิม สำหรับใครที่ไม่ชอบเวลาเปลี่ยนเป็นเวอร์อังกฤษ ก็ใช้วิธีนี้เมื่อจำเป็นต้องรับเพื่อนก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ